สวัสดีค่ะ มาค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งไก่บ้านนำกันจ้า กะสิเป็นร้อยพุ้นละค่ะ สังเกตเบิ่งชุดนี้ก็ถือว่าออกหลาย นี่ค่ะ ความสุขแบบบ้านๆ ของหมู่เฮาเนาะค่ะ กะมึงค่ะ เป็นชุดเป็นชุดค่ะ ชุดน้อยๆ ชุดกำลังบอยอยู่กะมี นี่นะคะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงก็เขาให้ไก่จ้า อันนี้เป็น เขาก็กินหญ้า กินข้าวแน่ กินห้ำแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ
ตัวนั้นได้กินหลาย
นี่ค่ะ ก็เป็นชุดเป็นชุดเนาะค่ะ ไก่อยู่นี่ก็มีอยู่สามรุ่นเนาะจ้ะ ช่วงนี้ไก่ก็มีโรคมีหยังก็แข็งแรงเนาะค่ะ ก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติ กินหญ้าแน่ ห้ำแน่ ข้าวเปลือกข้าวปลายแน่ค่ะ กะอนุบาลกำลังฟักไข่อยู่กะหลายจ้ะพี่น้อง จ้ะ เป็นรุ่น เป็นรุ่นค่ะ รุ่นน้อยๆ รุ่นกลางๆ จ้ะ กับพันในมาหมดจ้ะ กะอยู่ทางป่า ทางป่า ทางบ่อปลาเฮาพุ่น กะทันได้มาค่ะ อยู่พุ่น ทางบ่อปลาเฮาอยู่มุมพุ่นเนาะค่ะ กะหากินใบไม้ หากินหญ้าอยู่ นะจ๊ะ เป็นรุ่น เป็นรุ่น รุ่นนี้กะหลายอยู่ค่ะ รุ่นนี้ ไก่กะคุ้นเนาะค่ะ กะบ่ย้าน บ่ย้านคน เขาได้กินนำเฮาซุมื้อเนาะจ้า พุ่นค่ะไก่ นี่จ้ะพี่น้องกะ เป็นความสุขเนาะค่ะ ความสุขของ เกษตรกรบ้านๆจังหมู่เฮาเนาะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เฮากะ มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ จะให้ชมเนาะค่ะ ให้ชม บรรยากาศ ไก่เนาะค่ะ ไก่บ้านเฮาเลี้ยงไก่บ้านเนาะจ้ะ นี่ก็รุ่นน้อย เพื่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งเพื่อนๆกันไปเนาะค่ะ อันนั้นก็คือสิเป็นพ่อแม่ลูกเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ไปกินนำลูกนำเต้าเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศไก่บ้านเพลินๆกันเนาะค่ะ เพราะว่าก็ อยากให้มาอยู่กับบรรยากาศแบบนี้อีหลีค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นความสุขใจของเฮาอีหลีค่ะ เบิ่งกันเพลินๆกันเลยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ